ถามนะ ไอ้นรกตัวไหนที่ยกมือให้กับรัฐบาลชุดนี้กูถามหน่อยโคตรพ่อโคตรแม่มึงอยู่เมืองไทยไหม ฮะ โคตรโง่สักหลาดมึงเป็นคนไทยไหม ประชาชนเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่า ตายกันรายวันเศรษฐกิจพังยับแล้วสมองส้นตีนอย่างพวกมึงคิดไม่ได้เลยสักตัวอยู่กันเป็นคอกตัวเดียวแหกคอกไม่มีไอ้ ระยำเลียได้เลียดีเลียไม่ลืมหูลืมตาเลยประชาชนเดือดร้อนคนเขาออกมาประท้วงกันทั้งประเทศคนตายรายวันแต่ใจมึงอะใจมึงโคตรระยำเลยมึงไปยกให้สัตว์นรกพวกนี้อยู่ต่อได้ไงฮะมึงยกมือให้สัตว์นรกพวกนี้อยู่ต่อได้ไงทั้งทั้งที่คนตายรายวันอย่างเงี้ยพวกมึงมันเห็นแก่ตัวมากกูบอกได้เลยทุกตัวตอนนี้คณะรัฐบาลทุกตัวกูประนามเลยอะไม่มีตัวไหนที่จะแหกคอกไม่มีตัวไหนที่มีมันสมองดีๆเลยอยู่เลียแข้งเลียขาเขาอยู่ก็อยู่พวกมึงมันเห็บหมา